สนับสนุนโดยการบินไทย ยาสีฟันซิสเทมมา แคร์แอนด์โปรเทค ผ้าเช็ดทำความสะอาดแจ๊บส์ มิเนอรัลไวท์
ถนนเส้นทางสวยงามนอกเมืองลำปางนำมาที่อำเภองาวครับ เพื่อนๆตั้งใจสุดๆที่จะพาผมมาให้ได้ เพราะเป็นสถานที่สำหรับคนชอบดูหนัง หรือชอบเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ และคนทำงานแบบผมเนี่ยจะต้องเยี่ยมชมให้ได้สักครั้งหนึ่งครับ ไป เข้าไปดูซิครับ อื
อืมนี่ไงเวียมาถึงแล้ว
ม ครับ
ถ้ามาที่นี่ต้องมานี่ได้
อ่า มา
ครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคน
นี่อาจารย์วณิช
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์มานิต
สวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับผมผมมานิตบริษัทเจ้าของพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงอำเภองาวลำปางครับผม
ครับผม
ก็ยินดีต้อนรับเอโทษทีคุณเวีย
เวียศุกลวัฒน์ครับ
โอสกลวัฒน์ดาราภาพยนตร์ได้ไหมครับ
ครับผม
โอ้ยินดีมากครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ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 
และสิ่งสำคัญตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ด้วย
ครับ
ซึ่งเรามีสิ่งมากมายหลายอย่างที่เป็นการย้อนยุคเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ย้อนยุคเรานำประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและก็ มรดกแห่งความทรงจำเพื่อให้ทุกคนได้รู้ก็เลยจัดเป็นพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงคุณเวียต้องการอยากจะชมไหมครับผม
ดีครับเอ้ยทำไมอาจารย์ถึงคิดที่จะตั้งพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงขึ้นมาครับ
ในแนวความคิดรู้สึกว่ามีความชอบ
ครับ
และสิ่งสำคัญคือถ้าหากว่าไม่สืบสานก็สาบสูญ
ไม่สืบสานก็สาบสูญ
ก็สาบสูญไหมครับผมก็เรียกว่าหนังโบราณเป็นสิ่งหนึ่งที่มันหายไป
ครับ ครับผม
และมาทุกวันนี้เป็นยุคที่ดิจิตอลสมัยใหม่
ครับ
แต่คนก็ลืมสมัยเก่า มันต้องรู้จักสมัยเก่ารู้จักต้นกำเนิดความเป็นมาของภาพยนตร์
ครับ ครับ
แต่หากไม่รู้จักสมัยใหม่ก็ไม่รู้จักละเราก็เลยเอาตรงนี้ไว้เป็นอนุรักษ์เอาไว้
อืม ครับ
เรามีทั้งบทพากย์มีทั้งการพากย์สดให้ได้ชมกันแบบย้อนยุคสมัยเก่าสมัยโบราณสมัยก่อนโน้น
อื ม ครับ
คุณวีอยากชมไปครับผม
อยากชมครับ
โอ้เชิญเชิญครับด้านนี้นะครับผมครับเชิญนะ
ครับ โหเครื่องฉายสมัยโบราณ
ครับด้านนี้นะครับเป็นเครื่องฉายโอ้โหแล้วครับผมครับ
ผมเกิดไม่ทันแน่ๆฮะเครื่องฉายเนี่ยอายุน่าจะเยอะกว่าผมเลย
ซึ่งโดยเครื่องฉายเหล่านี้นะครับผมจะเห็นว่าคุณเวียบุตรเครื่องฉายระบบสามสิบห้ามิลลิเมตรเครื่องนี้นะครับสังเกตได้ง่ายเป็นฟิล์มที่ผ่านและสิ่งสำคัญเมื่อฟิล์มมันเดินเร็ว
ครับ
และสิ่งสำคัญก็คือบริเวณตรงจุดนี้ประตูนสาก็เรียกว่าน้ำเตยอย่าให้สกปรกนะครับถ้าสกปรกจะเป็นเส้นครับ
หนามเตยอ่าครับครับ อ
และเครื่องฉายืนี้เรามีหลอดตรงนี้เป็นดัดแปลงแล้วนะ
ม ครับ
คือมาค่อนข้างในระดับระดับกลางนะครับคือเป็นหลอดซีนอน
ครับ ครับ
เราใช้ด้วยหลอดซีนอนนะครับมีความแสงสว่างมากทีเดียวจะได้เห็นง่ายแต่เก่ายิ่งกว่านี้เป็นเครื่องฉายที่ระบบเครื่องอาร์ค
อื ม ครับ
ที่ใช้ด้วยถ่าน
อืม
เราไว้ด้านโน้นนะครับ
ได้ครับไปดูครับครับผม
คุณเวียคุณเวียเชิญครับเชิญ
ครับ
ครับก็เชิญด้านนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องฉายสมัยยุคเก่า
ครับ
คุณเวียจะได้เห็นว่าเครื่องตรงจุดนี้สังเกตได้ง่าย
ครับ
ตรงฐานนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับเป็นฐานใช้ด้วยเครื่องอาร์ค ซึ่งเครื่องอาร์คตรงจุดนี้ควันจะขึ้นฟ้านะครับ
ครับครับ
เป็นโอกาสเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหมดยุคไปแล้ว
อ่าฮะ
ครับต่อไปก็จะเป็นระบบใหม่หมดเลย
ครับ
ซึ่งระบบใหม่นี้ก็เป็นระบบสามสิบห้า สิบหกและแปดมิลลิเมตรซึ่งผมจัดไว้ในโรงภาพยนตร์ด้านในครับก็เชิญคุณเวียชมด้านในเลยครับผมครับเชิญครับครับ
ครับ นะ ผมขอผมขอชมหน่อยฮะ
ครับผมครับเชิญเลยครับผมครับ
โอ้ยนึกถึง ต้องนึกถึงอดีตวัยเด็กๆแน่เลยเพราะว่า
ครับผมครับ สมัยเด็กๆนะฮะครับเชิญด้านในเลยครับผม
อ่า ครับ โอ้นี่คือโรงหนังกลางแปลง
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีการฉายภาพยนตร์และก็มีท่านผู้ชม
ครับ
นั่งชมแล้วก็มีการพากย์สดด้วยให้ได้ชมกัน
ภาคสดโดยอาจารย์มานิต
เอาทีนี้เราเรื่องภาพยนตร์นี่เครื่องฉายเรามีหลายยี่ห้อนะครับ
แม่ ครับ
เป็นระบบสามสิบห้าและก็ระบบสิบหกมิลลิเมตร ซึ่งในระบบสิบหกนี้สมัยยุคมิตรเพชรชลาเล่นนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับเครื่องฉายเครื่องนี้สังเกตได้ง่ายว่าเป็นเครื่องที่สามารถใช้ได้
โอ
และแล้วก็เปิดแสงนะค้รับ แล้วก็ใช้วิธีการพากย์สดครับ
เครื่องนี้สักสักปีสักสองพันห้าร้อยสิบได้ไหมฮะเครื่องนี้
ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ ครับผมแล้วก็ใช้วิธีการพากย์สดโอ้เป็นไงสบายดีเลยเอาแกที่แย่แย่แล้วโอ้ไม่ไหวน่าดู
ครับ อ๋อ
นี่คือการพากย์สดนะครับผม
ครับโอ้
และวันนี้ก็จะมีการฉายหนังเรื่องเพชรตัดเพชร
โอ
ที่คุณเวียแสดงนะครับแต่ก่อนมิตรชัยบัญชาเพชรลาชวราช
้ ใช่ครับผมเล่นนะ ผมเล่นผมเล่นเป็นมิตรบัญชาครับ
โอ้โหครับผม
แล้วก็เพิ่งเพิ่งจะจบไปได้สักไม่ถึงปีนี่ครับ
ครับ โอ้โหครับสุดยอดเลยครับแหมขอแสดงความดีใจด้วยที่มีโอกาสได้พบกับมิตรชัยบัญชาคนปัจจุบันครับผม
ครับอาจารย์ครับคือนอกเหนือจากที่อาจารย์มีพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงที่เนี่ย
ครับผม
อาจารย์ยังมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับชุมชนไหมครับหมายความว่าเวลาอ่า
มีครับ จะร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง
ครับ
ครับซึ่งทางวัฒนธรรมลำปางก็มีการจัดแสดงงานที่ถนนวัฒนธรรมของลำปางนะครับผม
อ่าครับ
รู้สึกว่าจะมีการจัดแสดงมีอะไรมากมายเยอะแยะสินค้าของภูมิปัญญาท้องถิ่นและก็ภาพยนตร์ฉายกลางแปลง
ครับ
และวันนั้นผมก็จะเอาภาพยนตร์ในระบบ สิบหกมิลลิเมตร ไปฉายและพากย์โชว์ด้วย
อ่าครับผม
คุณเวียนะครับในฐานะที่เป็นดาราภาพยนตร์ไม่ไม่ทราบว่าท่านจะมีโอกาสไปพากย์โชว์พร้อมกับผมไหมครับ
ครับ คือผมเนี่ยต้องไปที่นั่นอยู่แล้วแล้วพอผมรู้ว่าอาจารย์จะไปเนี่ย
โอ้โห
ผมขอลองสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
ผมพูดได้ทั้งหมดทั้งภาษากลางอีสานซัดให้เต็มนะวันนั้น
โอเคครับผม
ครับผม
งั้นตกลง
ครับผมตกลงครับแล้วเจอกันครับผม
ครับผม เราเจอกันและและภาพคู่กัน
ได้ครับ
ระหว่างมานิตวรฉัตรกับคุณเวีย
ครับผม
สกลวัฒน์ดาราภาพยนตร์เจอกันที่ถนนวัฒนธรรมจังหวัดลำปางครับผม
ใช่ครับ ได้ครับ นับเป็นโอกาสดีมากๆครับที่ผมได้มาเห็นขุมทรัพย์ล้ำค่าแห่งวงการภาพยนตร์ที่อำเภองาวนอกเมืองลำปางต้องขอชื่นชมความตั้งใจอย่างสูงของอาจารย์มานิตที่ได้เก็บรวบรวมงานมาตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงที่น่ารักแห่งนี้และได้แบ่งปันนำมาถ่ายทอดให้ได้ชื่นชมกันเพราะท่านตระหนักว่า หากไม่สืบสานก็จะสาบสูญ
แสดงของมิตรชัยบัญชา และเพชรลาชวราช พร้อมด้วยดาราอีกมากมายร่วมแสดง
ตัดเพชร เพชรตัดเพชรนี่ตัดเพชร เออ นี่
เป็นไงเจ้านาย คิดว่าคงจะพร้อมเรียบร้อย วันนี้ยื่นหมูยื่นแมวซะด้วยอะ ลุกเล่นไม่ได้อะลุกเล่นไม่หวังได้เสร็จแน่นอนฮะอาจจะใช่วะ ไอ้ธรรมดาลุกเล่นแบบนี้พี่หวังเสร็จแน่นอนเจ้านายมึงจะไปไหน หักหลังนี่หว่ามึง เออ เดี๋ยว มึง ผมไม่ไหวแล้ว มันจะหนีตามล่ามัน